สิ่งรอบตัว กับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก และกรวย จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบอกได้ว่า สิ่งที่อยู่รอบตัวเรา สิ่งใดมีรูปร่างคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก และกรวย สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคน วันนี้เราจะมาทบทวนและเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของรูปเรขาคณิตกันนะคะ เราจะได้ดูกันว่าสิ่งรอบๆตัวเราเนี่ยมีรูปทรงใดบ้าง และนักเรียนยังจำรูปทรงต่างๆ ที่เราได้เรียนรู้ในชั่วโมงที่แล้วได้ไหมคะ เรามาทบทวนกันหน่อยนะคะ รูปทรงแรก ก็คือ รูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ สี่เหลี่ยมมุมฉาก จะมีลักษณะที่เป็นแบบนี้นะคะ มีด้าน 6 ด้านตั้งซ้อนกันได้นะคะ เราเรียกว่าสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปต่อมา รูปที่ 2 กลมๆ กลิ้งได้ เป็นทรงกลมนะคะ เราเรียกว่าทรงกลม ต่อไป แบบนี้นะคะ เป็นรูปของกระติกน้ำ กระปุกออมสิน เราเรียกว่าทรงกระบอก และสุดท้ายนะคะ มีรูปร่างคล้ายๆกับกรวยไอศครีม หรือที่กั้นจราจร เราเรียกว่ากรวยนั่นเองค่ะ รูปแรกทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากจะเป็นแบบนี้นะคะ รูปที่ 2 ทรงกลม รูปที่ 3 ทรงกระบอก และรูปที่ 4 กรวยค่ะ ต่อไปเรามาดูสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ ครูต่ายจะให้เด็กๆดูสิคะว่าสิ่งที่ครูต่ายยกต่อไปเนี้ยมีลักษณะคล้ายกับรูปทรงใดในรูปเรขาคณิต3มิติของเรา ในรูปจะมีกล่องดินสอ มีตู้ แล้วก็มีอะไรคะ กล่องช็อกนั่นเอง เด็กๆบอกได้ไหมคะว่า3รูปนี้ มีลักษณะคล้ายรูปทรงอะไรคะ คล้ายรูปทรงอะไรเอ่ย สี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ ต่อไป ในภาพนี้มีรูปฟุตบอล มีรูปโลก และมีลูกแก้ว ลักษณะนี้ คล้ายกับทรงอะไรคะ เด็กๆ ลักษณะนี้คล้ายกับทรงอะไรเอ่ย ทรงอะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว คล้ายกับทรงกลมนั่นเองค่ะ ต่อมา ถ้าเป็นรูปลักษณะนี้ล่ะคะ มีกระปุกออมสิน กระติกน้ำ กล่องใส่ขนม กล่องใส่คุกกี้ 3รูปนี้เด็กๆคิดว่ามีลักษณะคล้ายทรงอะไรคะ ดูซิดูซิ คล้ายรูปทรงกระบอกนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูนะคะ ในภาพ มีหมวก หมวกเฉลิมฉลอง หมวกปีใหม่ มีกรวยไอศครีม มีกรวยเพื่อกดน้ำสำหรับเวลาที่เราจะดื่มน้ำที่อยู่ในถังนะคะ เด็กๆสังเกตสิคะว่า รูปร่างมันคล้ายอะไรเอ่ย คล้ายอะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะ รูปร่างคล้ายกรวยนั่นเองค่ะ ต่อไป เด็กๆมาตรวจสอบความเข้าใจกันหน่อยนะคะ ว่ารู้จักรูปเลขาคณิต และรู้ว่าสิ่งต่างๆคล้ายรูปเลขาคณิตรูปใดกันหรือเปล่า พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 รูปใด คล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปใด คล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปที่ 1 รูปที่ 2 หรือรูปที่ 3 รูปไหนกันคะ ใช่แล้วค่ะ รูปที่ 3 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 รูปใด คล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปใดคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปที่ 1 รูปที่ 2 รูปที่ 3 เฉลยเลยนะคะ ก็คือรูปที่2นั่นเองค่ะ ข้อที่3รูปใดคล้ายทรงกลม รูปใดคล้ายทรงกลม นักเรียนมาดูนะคะ รูปที่1รูปที่2รูปที่3ง่ายมากๆเลยค่ะ รูปไหนคะเด็กๆ รูปที่1นั่นเองค่ะ ข้อที่4รูปใดคล้ายทรงกลม รูปใดคล้ายทรงกลม รูปที่1รูปที่2รูปที่3ยากนิดนึงนะคะ ข้อนี้ยากเหมือนกัน เด็กๆตอบได้ไหมเอ่ย ตอบรูปที่2นั่นเองค่ะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าทำไมถึงไม่ใช่รูปที่3คะ รูปที่3คือรูปของนาฬิกาเป็นวงกลมนะคะ แต่จะแบนๆลาบๆ ไม่นูนออกมาไม่กลมไม่เป็นรูปกลมๆนะคะ จึงไม่ใช่ทรงกลม เข้าใจไหมคะ ต่อไปมาดูในข้อที่5ค่ะ รูปใดคล้ายทรงกระบอก รูปใดคล้ายทรงกระบอก รูปที่1รูปที่2หรือรูปที่3คะ รูปไหนกันแน่คะ ทรงกระบอก รูปที่3นั่นเองค่ะ ต่อไปในข้อที่6รูปใดคล้ายทรงกระบอก รูปใดคล้ายทรงกระบอก1 2หรือ3รูปไหนเอ่ย รูปที่2นั่นเองค่ะ แกนกระดาษทิชชู่ใช่ไหมคะ ต่อไป ข้อที่7รูปใดคล้ายกรวย รูปใดคล้ายกรวย 1 2หรือ3รูปใดคะ รูปที่2นั่นเองค่ะ เรามาดูข้อสุดท้ายยังอยู่ที่คำถามเดิมนะคะ รูปใดคล้ายกรวย รูปใดคล้ายกรวย รูปที่1รูปที่2หรือรูปที่3ก็คือ กรวยไอศครีมนะคะ ในรูปที่1นั่นเองค่ะ ต่อไปมาตอบคำถามกันบ้างนะคะ ข้อที่1รูปนี้ คล้ายรูปเลขาคณิตใด อ่านตามครูต่ายนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก กรวย อันนี้เป็นรูปของอะไรคะ ลูกโลกนั่นเองค่ะ รูปนี้คล้ายอะไรคะลูก คล้ายทรงกลมนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปในข้อที่2 รูปนี้คล้ายรูปเรขาคณิตใด รูปนี้คล้ายรูปเรขาคณิตใด อ่านตามครูต่ายเลยค่ะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก กรวย รูปนี้เป็นรูปของกระปุกออมสินนะคะ คล้ายทรงอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ทรงกระบอกนั่นเอง ข้อที่3ค่ะ รูปนี้คล้ายรูปเรขาคณิตใด รูปนี้คล้ายรูปเรขาคณิตใด อ่านตามครูต่ายนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก กรวย รูปของลูกเต๋าค่ะนักเรียน คล้ายทรงอะไรคะ อะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ มาดูในข้อที่4นะคะ รูปนี้คล้ายรูปเรขาคณิตใด รูปนี้คล้ายรูปเรขาคณิตใด รูปนี้เป็นรูปอะไรคะเป็นรูปของอะไรคะเด็กๆ รู้จักไหมคะเป็นรูปกรวยสำหรับกรอกน้ำหรือกรอกน้ำมันนั่นเองค่ะ มีรูปร่าง รูปทรงคล้ายอะไรคะเอาเรามาดูเลยนะคะ มาดูตัวเลือกค่ะ อ่านตามครูต่ายนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก กรวย ก็มีรูปร่างคล้ายกรวยนั่นเองค่ะ ต่อไป เติมคำตอบ เรามาดูแบบฝึกหัดนี้นะคะ เขากำหนดให้มีรูปทั้งหมด 6 รูปนะคะ ให้นักเรียนบอกว่ารูปใดคล้ายสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปใดคล้ายทรงกลม รูปใดคล้ายทรงกระบอก และรูปใดคล้ายกรวย เรามาดูกันทีละข้อเลยนะคะ รูปที่เท่าไหร่คะที่คล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากคะ ก็คือรูปที่ 1 กับ 6 นั่นเองค่ะ ต่อไป ข้อต่อไปนะคะ รูปใดคล้ายทรงกลม เราก็มาดูนะคะที่รูปนะคะ เป็นทรงกลมก็คือรูปที่ 3 และ 5 นั่นเองค่ะ มีลักษณะคล้ายทรงกลมนั่นเองค่ะ ต่อมารูปใดคล้ายทรงกระบอก รูปใดคล้ายทรงกระบอก รูปที่คล้ายทรงกระบอกก็คือรูปที่ 4 มีอยู่ 1 รูปนั่นเองนะคะ คือรูปที่ 4 1 รูปค่ะ ต่อไป รูปใด ข้อสุดท้ายนะคะ รูปใดคล้ายกรวย รูปที่คล้ายกรวยก็คือรูปที่ 2 นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างของสิ่งของที่มีลักษณะคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก และกรวยมีดังนี้นะคะ จะดูจากภาพเลยนะคะเด็กๆ จากภาพ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็มีกล่องใส่ดินสอ ตู้ และกล่องชอล์ก ทรงกลมก็จะมีลูกฟุตบอล ลูกโลก และลูกแก้ว ทรงกระบอกก็จะมีกระปุกออมสิน กระติกน้ำ และกล่องใส่คุกกี้ค่ะ กรวยก็จะมีหมวกปีใหม่ กรวยไอศครีม และกรวยสำหรับดื่มน้ำนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมาดูแบบฝึกหัดในหน้าที่ 16 กันนะคะ 9.2 สิ่งรอบตัวกับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก และกรวย ข้อที่ 1 เขียนวงกลมล้อมรอบสิ่งที่มีลักษณะคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ทรงกลม ทรงกระบอก และกรวย ข้อที่ 1 ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปไหนคะ ค่ะ วงเลยค่ะ ข้อที่ 2 ทรงกลม ทรงกลมรูปไหนคะ วงเลยค่ะ ข้อที่ 3 ทรงกระบอก รูปไหนคะ ทรงกระบอก วงเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 กรวย อันไหนคะ ก็คือ รูปที่ 3 นั่นเองค่ะ ต่อไปในหน้าที่ 17 นะคะ 2 เขียนวงล้อมรอบสิ่งที่มีลักษณะแตกต่างจากพวก นักเรียนต้องดูอันไหนที่แตกต่างจากพวกนะคะ ดูข้อที่ 1 เลยค่ะ อันไหนแตกต่างคะ วงเลยค่ะ ข้อที่ 2 อันไหนแตกต่างคะ วงเลย 3 อันไหนที่แตกต่างจากพวกวงเลยค่ะ และ 4 อันไหนที่แตกต่าง วงเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 เติมคำตอบ ในข้อนี้จะมีรูปให้นักเรียนนะคะ และจะถามว่าสิ่งของในภาพสิ่งใดที่มีลักษณะคล้ายทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากและมีกี่รูป นักเรียนก็ต้องมาดูนะคะ จากภาพอันไหนบ้างที่คล้ายสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีกี่รูป ข้อนี้นักเรียนทำเองได้ไหมคะ นักเรียนทำเองนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำไปนะคะสำหรับในวันนี้ก็จะมีการบ้านก็คือในหน้าที่ 18 นะคะ 1 ข้อ หน้าที่ 18 นักเรียนทำเองนะคะ มันไม่ยากเลยค่ะ อยากให้นักเรียนตั้งใจทำงานนะคะ ตั้งใจทำงาน ตั้งใจเรียน ทบทวนบทเรียนกันบ่อยๆ ฝึกการอ่าน ฝึกคิดเลข บวกเลข ลบเลข เป็นประจำ นักเรียนก็จะเป็นคนเก่ง อยากเป็นคนเก่งก็ต้องขยันเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ